สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุกโคกไฮ่นา มาพ้อกันช่วงเช้าตอนนี้ครับเป็นวันที่มื้อนี้เป็นวันที่14มกราคม2567พี่น้องครับ เข้าสู่ปีใหม่กับมาเบิ่ง ความคืบหน้าการเจริญเติบโตของปาล์มนะครับ ปาล์ม KBC กับยังกัมบิพี่น้องนะครับอายุ ประมาณ2ปี นะครับ มาเบิ่งว่าหลังจากที่หว่านปุ๋ยไปได้ประมาณ2อาทิตย์แล้ว ผลสิเป็นจังไดนะครับ ท่านใดที่เคยเบิ่งคลิป ในคลิปที่แล้วๆมานะครับก็สิเห็นว่า นะครับใบ ปาล์มก่อนใส่ ปุ๋ยนะครับ สิมีลักษณะ ใบบ่เขียวสดปานใดพี่น้องนะครับใบแบบเป็นจะจืดๆจังหน่อยนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยพาแล้งไป2อาทิตย์เนาะ สิเป็นจังไดมาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ปาล์มที่เห็นนี่ก็เป็นปาล์มพันธุ์ KBC นะครับโกลเด้นเทเนล่าอายุประมาณ2ปี พี่น้องก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มสีเขียวแล้วพี่น้องครับ หลายต้นก็เริ่มเขียวขึ้นมานะครับหลังจากใส่ปุ๋ยไป คันแม่น ต้นไหนนะครับที่รู้สึกว่ามันบ่ค่อยเจริญเติบโตซ้ำหมู่นะครับมันน้อยหรือว่า ความเขียวอาจสิบ่หลายปานใดก็ นะครับวิธีการที่เฮาสิแก้ก็คือ ใส่ พวกปุ๋ยอินทรีย์พี่น้องอินทรีย์วัตถุพี่น้อง นะครับบ่ว่าสิเป็นขี้งัวนะครับนี่ครับ ขี้งัวหรือว่า ปุ๋ยชีวภาพนะครับแต่ว่าผมสิเลือกใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ที่หญ้าแต่ตายทั้งในเนี่ยก็คือผมใส่ปุ๋ยเคมีไปได้ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เงา ของต้นที่บ่ค่อยงามปานใดก็เริ่มที่สิใหญ่ขึ้นนะครับ มีตาดอก เป็นช่อดอกตัวเมียออกมาพี่น้อง นี่ครับ เริ่มเป็นช่อดอกตัวเมียออกมาน้อยๆนะครับยังบ่ใหญ่นะครับสำหรับต้นที่ยังบ่ค่อย สมบูรณ์ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ ศัตรูของปาล์มนะครับในช่วงหน้าปลายหนาว นะครับ กลางๆหนาวกลางๆหนาว ก็ยังบ่ถือว่า มีศัตรูพวกแมลงอีหยังมากมาย บ่ว่าสิเป็นด้วงแรดนะครับหรือว่า ด้วงกุหลาบต่างๆก็บ่ค่อยมีครับพี่น้องนะครับสำหรับสวนผม นะครับเรื่องหนูเรื่องหยังก็คือบ่มีเลยล่ะนะครับ นี่ก็สิเห็นว่า เริ่มออกช่อดอกตัวเมียนะครับในต้นที่บ่ค่อยสมบูรณ์เงายังบ่ใหญ่นะครับเป็นบางต้น ส่วนมากก็สิเป็นต้นที่อยู่หิมๆหัวนะครับที่มันมีต้นไม้ นะอยู่ใกล้แน่นะครับ จะสังเกตว่า ดินนะครับก็สิชื้นนะครับมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ มีความชื้น นะ ผมได้ เอาเครื่องมือมาวัดค่า pH ของดิน ค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินก็ปรากฏว่า อยู่ในช่วงของ 5.5 ถึง 6.5 อยู่ นะครับ นั่นก็แสดงว่า ดินก็ถือว่าสมบูรณ์ดี นะครับ บ่เป็นกรดนะครับก็บ่เป็นกรดบ่เป็นด่างหลายนะฮะ ก็สังเกตเห็นได้ง่ายนะคันเฮาใส่ขี้งัวเข้าไปแล้วมันสิชื้นดนพี่น้องอยู่ได้ดน ถึงแม้หญ้าอาจสิเกิดเนี่ยก็บ่เป็นหยังครับขอให้มันเก็บความชื้นได้มันก็สามารถที่สิดูด กินอาหารได้นะครับสร้างความเจริญเติบโตให้ต้นได้ ต้นที่อยู่หิมหัวนะครับซึ่งมันจะมีกอไผ่มีต้นไม้ใหญ่นะครับพี่น้อง นั่นการ ดูแลรักษาเนี่ยก็อาจจะต้องดูแลกว่า ซุ่มที่อยู่กลางๆสวนจักหน่อยนะครับ ซึ่งซุ่มนั้นการเจริญเติบโตก็ถือว่าเป็นปกติ นะครับ นี่หลังจากที่หว่านปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เคมีไปแล้ว ก็ได้ให้น้ำอยู่ต่อเนื่องพี่น้องนะครับบ่ให้ดินแห้ง บ่ให้ดินแห้งดนนะบ่เกินมือสองมือก็ต้องให้น้ำให้มันชื้นให้มันซุ่ม นี่ครับ ผมก็สิเน้นพวกขี้งัวเนี่ยเอาต้นละสอบพี่น้องนะครับย้ายอ้อมไปนะตามที่ท่านแต่ละท่านสะดวกมากเนาะ สะดวกแบบใดเฮาก็เฮ็ดไปก็ดีเบิดแล้วพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าปาล์มนี่ มันข้อดีอย่างหนึ่งคือท่อเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยง นะครับท่อส่งอาหารมันเชื่อมต่อกันเบิดนะครับ ถึงแม้นเฮาสิให้ข้างหนึ่งนะครับ ใส่ข้างเดียวหรือหว่านไปจังไดก็ได้นะครับมันก็สิ ดูดขึ้นไปเลี้ยงทั่วถึงต้น ทุกต้นพี่น้องนะครับ ตามที่ได้ ศึกษามานะครับท่อน้ำเลี้ยงมัน ส่งต่อกันไปได้เบิดนะครับ ใส่ฝั่งใดมันก็สิดูดไปกระจายไปคือเก่านะครับพี่น้อง ข้อดีของการใส่ปุ๋ยเคมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ หญ้ามันตายพี่น้องนะครับเลาะเงามัน หญ้ามันตายอันนี้ละลายยังบ่เบิดอยู่ส่วนที่มันยังบ่ค่อยถืกน้ำปานใด นะครับดินก็มีความชื้นดีนะครับ โดยเฉพาะถ้าเฮาใส่ ปุ๋ยคอกนะครับพวกขี้งัวขี้ควาย แห้งๆแน่นะครับใส่ไปแล้วก็รดน้ำให้มันชื้นนะครับ มันจะเก็บความชื้นได้ดีพี่น้องครับ นี่ครับเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วเนี่ยตะกี้นี่ ฟังอยู่หิมแดนนี่ฟังอยู่หิมหัวนี่ สิบ่เขียวแบบนี้พี่น้องนะครับสิเป็นขาวๆจืดๆเลยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว นะครับหลังจากที่มันเบิดธาตุอาหารพวกไนโตรเจนเนาะพี่น้อง การสังเคราะห์แสงอาจสิบ่ค่อยดีปานใดใบมันบ่ค่อยเขียวสดนะพี่น้องครับ นะ ก็เลย จะต้องหาวิธีการให้ใบมันเขียว เพิ่มไนโตรเจนนะครับ ให้มันมีการ สร้างอาหารนะครับ สำคัญที่สุดเลยคือการสร้างอาหาร มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยง ดอกของมันเนาะพี่น้องนะครับ ก็คือ จะต้องเฮ็ดให้มันมีคลอโรฟิลล์ แม่นหยังเนาะคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์ก็อันเขียวๆนี่แหละครับใบเขียวๆสีเขียวๆนี่แหละ เพื่อที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้หลาย ก็เลยก็ต้องหาปุ๋ยมาใส่ให้มันเขียวเลยพี่น้องครับ นะให้มันพอ ธาตุอาหาร นะครับ นี่ครับเริ่มเขียวไปเบิดแล้วพี่น้องนะครับต้น ที่เคย จืดๆแน่สีจางๆแน่นะครับตอนนี้ก็เริ่มเขียวหลังจากที่ใส่ปุ๋ยผ่านไป2 อาทิตย์นะครับผ่านไป2 สัปดาห์ นี่ครับหญ้าขึ้นได้พี่น้อง นั่นครับหญ้าก็ขึ้นงามดี นะครับเสียที่แต่มันอาจสิไปแย่งปุ๋ยจังหน่อย นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับเราก็ตัดเอาเขามันยาวแห้ง นี่ครับการใส่ปุ๋ยขี้งัวก็มันมีผลดีก็คือดินมันชื้นอยู่ตลอดพี่น้องนะครับ ใส่ไปเลยครับสอบหนึงนะดินมันสิชื้นอยู่ตลอดนะครับ นี่บ่ได้หดมา 2 3 มื้อ 4 มื้อแล้วก็ดินยังชื้นอยู่ นะครับนี่ ก็ปกความชื้นไว้ สังเกตเบิ่งว่ามัน อุดมสมบูรณ์นี่เบิ่งใบหญ้าพี่น้อง เขียวก็ใบปาล์มอีกครับนี่ แสดงว่ามันดูดธาตุไนโตรเจนจาก ปุ๋ย หมักของเฮานี่ ปุ๋ยคอกของเฮานี่ไว้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ขี้งัวนี่แหละพี่น้องนะครับขี้งัว อ้อมไปตามต้นนะครับนี่เห็นบ่ครับเริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วก็สิเริ่มออกช่อดอกได้พี่น้องบัดนี้เงาน้อยๆนึงก็สิเริ่มออกได้ครับบัดนี้ สิเป็นช่อดอกตัวเมียหรือตัวผู้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน อันนี้มันยังน้อยๆอยู่ครับยังบ่ใหญ่สำหรับต้นที่อยู่หิมๆนี่ ผมคิดว่าน่าสิเป็น งัดออกเลยพี่น้องครับถ้าเป็นช่อดอก เพราะว่าอายุมันยังน้อยอยู่เนาะต้นเงามันยังน้อยอยู่ เนี่ยผมงัดออกมาเดี๋ยวผมสิพิสูจน์ว่ามันสิเป็นช่อดอกตัวผู้หรือตัวเมีย เดี๋ยวแกะให้เบิ่งพี่น้อง โอ้แกะยากจังหน่อยดินี่ แกะยากพี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นช่อดอกที่ กำลังสีใหญ่นะพี่น้องนะครับ ผมเบิ่งลักษณะแล้วน่าจะเป็นช่อดอกตัวเมียนะครับเพราะว่ามันอ้วน อ้วนท้วนดีนะครับบ่แหลม อันนี้ต้นน้อยๆนึงพี่น้องนี่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในสวนผมนี่หลายต้นนี่ ออกเป็นช่อดอกตัวเมีย หลายแล้วครับ เป็นช่อดอกตัวเมียหลายแล้ว ความสูงของต้นตอนนี้ก็ประมาณ โอ้สูงเลยพี่น้อง สิว่า2 เมตร 50ขึ้นแล้วติ 2-3 เมตรแล้วครับ สูงแห้งอยู่ ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยมา2 อาทิตย์นี่เห็นแปลกหูแปลกตาขนาดว่าผมเข้าสวนซุมือได้พี่น้องนี่ครับ ซุมือได้ล่ะเข้าสวนนี่ ก็ยังรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วก็เติมน้ำให้มันเนี่ย นะครับให้น้ำอยู่ตลอดบ่ให้มัน ให้มันชื้นอยู่ตลอดนะพี่น้องนะครับมันก็สิดูดปุ๋ยได้ดี นี่ครับนี่ต้นน้อยๆนี่ แต่ว่าด้วงแรดนี่ก็ยังมีอยู่ได้พี่น้องครับ นี่ครับสังเกตเบื้องด้วงกัดนี่ครับนี่ ก็ยังมีอยู่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าต้นมันใหญ่เหงามันใหญ่แล้ว นะโอกาสที่จะถูกทำลายยอดก็น้อยลงพี่น้อง ครับผม นี่ครับเห็นบ่นะ ได้ปุ๋ยได้น้ำแล้วเริ่มออกนะตะกี้มันก็ยังบ่ออกนะหาตัวออกช่อดอกตัวเมียพี่น้องนี่ครับ เริ่มออกช่อดอกตัวเมียแล้ว เนี่ยคันได้ออกเราออกเป็น2 สั้น3 สั้นได้บัดนี้ นี่ครับนี่ ออกอ้อมเลย นะครับ เงาก็ยังบ่ใหญ่เลยครับ นะครับ ยังบ่ใหญ่สำหรับต้นนี้นะครับ โอเคครับบัดนี้มาเบิ่งกันที่เป็นจังได ขึ้นไปโซนทั้งเทิง ก็หลายต้นก็ ยังบ่ออกก็มีครับเป็นช่อดอกตัวผู้อยู่ก็มี อย่างเช่นต้นนี้ โอ้ช่วงแรกเป็นช่อดอกตัวผู้ยังเป็นช่อดอกตัวผู้อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมแกะเบิ่งแป๊บนึงครับผมเป็นช่อดอกตัวผู้นะครับ นี่ครับยังถือเป็นช่อดอกตัวผู้ แต่ว่าบ่เกินอีกประมาณ2 สั้นละพี่น้องรับรองออกช่อดอกตัวเมียแน่นอน เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์มากตอนนี้ สังเกตเบิ่งนะครับ สิ่งที่ยังขาดไปตามที่ผมเบิ่งใบนะครับ ก็คือน่าสิเป็นโพแทสเซียม โพแทสเซียมยังขาดอยู่พี่น้องครับ สังเกตเบิ่งว่าสิเห็นใบลักษณะใบสิเป็นสี ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ก็มี นี่ครับ นี่จุดสีน้ำตาล เห็นบ่เนาะบัดนี้ ก็สิเริ่มเขียวแล้วครับเป็นจุดสีน้ำตาลน้อยๆพี่น้องนะครับ ถือว่าโพแทสเซียมยังบ่พอนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ครับ สิเป็นสีน้ำตาล มีสีน้ำตาลประปรายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ครับ นี่ครับ เป็นจุดสีน้ำตาล สีน้ำตาล แสดงว่าโพแทสเซียมอาจสิยังบ่พอสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ต้อง สาเหตุหนึ่งก็อาจเนื่องมาจากว่าปุ๋ยที่ให้ไปเนี่ย มันยังอาจสิยังบ่ดูดซึมลงหมดนะครับ ที่จริงโพแทสเซียมมีอยู่เด้ครับ ที่ผมหว่านให้ตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้ว มันก็ยังเหลืออยู่ครับ นี่สังเกตเบิ่งนะครับ นี่เม็ดสีน้ำตาล น้ำตาลนี่ครับ นี่ครับ ส่วนหนึ่งก็อาจสิยังบ่ดูด ยังดูดลง ยังดูดธาตุอาหารยังบ่เบิดเนี่ยนะครับ ต่อไปก็น่าสิเบิดไปนะครับ ปัญหานี้นะครับ สำหรับต้นนี้ พี่น้องมาไปเบิ่งกัน เลาะเบิ่งกันกับพี่น้อง การปลูกปาล์มนี่สำคัญเลยก็คือ มันมักคนเด้พี่น้องครับ มักเบิ่งคนนำเด้นะครับ ตามันหลายคือใดบุ คันเห็นคนเข้าสวนดูๆ เลย มันงามโลดครับ เพราะว่าหยังติ เวลาเฮาเข้าดูๆ เดี๋ยวเฮาสิเห็นความเปลี่ยนแปลงแตกต่างนะครับ หรือว่าเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดกับต้นปาล์มของเฮานะครับ นะ คันเฮาเข้าดูเท่าใดนี่มันแฮ่งงามปาล์ม แต่เข้าไปซื่อๆ มันก็บ่งามเด้พี่น้อง เข้าไปแล้วก็ต้องสังเกตเบิ่งว่ามันผิดปกติหม่องใดแน่ มันมีปัญหาหม่องใดนะครับ แต่ละต้น ก็ต้องย่างเลาะไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ ย่างเลาะไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เบิ่งเหง้ามัน สังเกตเบิ่งต้นนี้พี่น้อง สมบูรณ์ ค่อนข้างที่สมบูรณ์เลยครับ นี่ครับ ออกเป็นช่อดอกตัวเมียแล้วนะครับ ช่วงแรกๆ ที่ปลูกสิเป็นช่อดอกตัวผู้ครับ ประมาณ 2 ปีครับ จั่งสิเริ่มออก สำหรับสวนผมนะครับ นี่ครับ เริ่มออกเป็นช่อดอกตัวเมียแล้ว นี่ครับ เหง้าก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องครับ นี่ เหง้าก็ใหญ่เต็มที่แล้วสำหรับต้นที่สมบูรณ์นะ ส่วนที่เฮาใส่ปุ๋ยไปรอบๆ นี่ก็สังเกตเบิ่งหญ้าก็สิตายครับ ผมใส่บ่ไกลครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ห่างออกมาประมาณจัก 50 เซน 30 ถึง 50 เซนครับ จากเหง้านะครับ ก็เนื่องจากว่าน้ำที่ฉีดออกมานี่ มันความกว้างมันนะครับ บางทีมันก็บ่กว้างแฮงนะครับ ให้มันโดนความชื้นในระบบน้ำที่เฮาฉีดหดไปแล้วพี่น้อง ก็ใส่ตามนั้นเลยครับ เดี๋ยวมันจะดูดซึมไปหล่อเลี้ยงเองของมันเองครับนะ โซนนี้เป็นโซน KBC พี่น้องนะคอมแพคเอ้ยไม่บ่แม่นโกลเด้นเทเนล่านะครับโกลเด้นเทเนล่า นี่นะครับผมมาแท่ง ตลอดแล้วครับแท่งทิมนะครับสำหรับ ช่อดอกตัวเมียที่มันออกมาแล้วนะครับผมก็สิแท่งทิมเลย นะครับยังบ่เอาผลแต่ว่าปีหน้าครับปีที่3ผมค่อยสิเริ่ม นะครับคันต้นใดเงาใหญ่ผมก็เอาขายได้ละพี่น้องนะครับเฝ้าหาค่าปุ๋ย ต้นนี้ที่มันน้อยที่มันเตี้ยอยู่นี่ เป็นต้นที่เอามาแซมที่หลังพี่น้องครับเอามาแซมที่หลัง นี่ ก็กำลังเขียวกำลังงามครับนี่KBC คือกันนะครับต้นนี้นะครับผมสิพาขึ้นไปเบิ่งโซนทั้งเทิงพูนนะครับเป็นย่างกัมบิพี่น้องนะครับย่างกัมบิ ขนาดมาซุมือยังรู้สึกว่ามันแปลกหูแปลกตาไปหลายนะครับมันใหญ่ขึ้นมันสูงขึ้นพี่น้อง นะครับปลูกหลังกันประมาณเดือน2เดือนนี่บ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ นะปาล์มนี่แปลกอย่างหนึ่งเด้มันสิใหญ่ซ้ำกัน ซุ่มปลูกก่อน ประมาณจักเดือนหนึงนี่ ก็เริ่มสิซ้ำๆกันแล้วความสูงนะครับเฉลี่ยเบิ่งแล้วนะครับแต่ว่าเงาอาจจะต่างกันน้อยนึง นะครับ เนี่ยนี่ก็ซุ่มปลูกหลัง ย่างกัมบีทั้งทึ่งประมาณเดือนหนึงได้พี่น้องตอนนี้เงาใหญ่ซ้ำกันแล้วต้นก็ใหญ่ซ้ำกันแล้วนะครับหลายต้น นะครับ อันนี้ก็เริ่มออกเป็นช่อดอกตัวเมียแล้วนะครับนี่ จากแรกๆเป็นช่อดอกตัวผู้นะครับพอ2ปีผ่านไปเป็นช่อดอกตัวเมีย ต้นนี้สงสัยสิเพิ่งออกโอ้ออกมารอบนึงแล้วพี่น้องเพราะว่าผมได้แท่งทิมอยู่ นะครับ ช่อดอกตัวเมียที่ผมแท่งทิมนี่ครับ ออกมา เข้าสู่ปีที่2พี่น้องสำหรับสวนผมเนี่ยนะพันธุ์ที่ผมปลูก อันนี้มันเพิ่งตึงออกมาไหมครับยังบ่ได้ แท่งออกนะครับ เดี๋ยวให้เวลาจัก 2-3 มื้อมันคงสิ ออกมาคักก็ดีสิได้ฮู้ว่ามันสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียช่อดอกของมัน ส่วนทั้งเทิงเป็นยังกัมบิพี่น้องครับบัดนี้ สิพาไปเบิ่งยังกัมบิ ผมปลูกนี่ ยังกัมบินี่ผมปลูก ประมาณครึ่งต่อครึ่งแหละครับสำหรับโซนนี่ ยังกัมบิกับ KBC นะครับปลูกครึ่งต่อครึ่ง ยังกัมบีนี่ปลูกก้อนอยู่ประมาณเดือนหนึงครับพี่น้อง ปลูกก้อน KBC โซนทางใต้นี่ครับ มันก็เงามันก็สิใหญ่กว่ากันอยู่หน่อยนึงนะครับเพราะว่าตอนเอามาปลูกก็ เบี้ยมันนะครับต้นกล้าของมันนี่ อายุมันหลายกว่า KBC ที่ผมเอามาปลูกนะครับมันก็เลย ทรงสีเงาใหญ่กว่านู่นครับทางใต้นี่สิเป็น KBC พี่น้อง นะครับนะส่วนทางเทิงก็สิเป็น ย่างกัมบิครับนี่ครับ FC ท่านใดติดตามมาเรื่อยๆก็สิเห็นนะครับ การเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตนะครับของปาล์ม ของสวนของผมนะครับเบิ่งเงาก็ใหญ่พี่น้อง เริ่มใหญ่แล้วครับ2 ปีนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่ครับแต่ว่า พอสิเอาหมากเอาผลมันสิเป็นจังได เราก็ต้องติดตามกันไปยาวๆพี่น้องครับ เรียนรู้ไปนำกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป นี่ครับ KBC ต้นนี้รู้สึกว่าผมสิยังบ่ได้แทงออกเลย เนื่องจากว่า ช่อดอกตัวเมียยังบ่ขึ้นปานใดครับพี่น้องยังบ่ขึ้น ยังมีลูกผสมอยู่หาลัง ทลายนี่ครับ ออกตัวผู้ออกตัวเมียก็มีนะครับ แต่ว่าต่อไปนะครับหลังจากนี้ผมคิดว่าน่าสิเป็นช่อดอกตัวเมียแล้วนะครับ สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือน้ำคือปุ๋ยนะครับเล็งเข้าไปสูตรที่ผมใส่เมื่อกี้นะพี่น้อง ผมใส่ สูตร นั่นแหละ14 7 35ติ โอ้ยสูตรนี้ผมใส่สูตร15ครับสูตร15 15 15แล้วก็ผมก็มาเสริมไอ้40 00ครับอีก เพื่อให้มันมีความเขียวจักหน่อยนะครับใบมันใบบ่ค่อยเขียว ผมก็ใส่40 00เพิ่มเข้าไป นะครับเฮ็ดให้เบียวให้ใบเขียวขึ้นพี่น้อง นี่เป็นย่างกัมบีครับ หลายต้นนี่ก็ออก 80% แล้วที่ออกเป็นช่อดอกตัวเมียสำหรับย่างกัมบี ก็แท่งทิมตลอดแล้วพี่น้องครับ เพื่อให้มันได้เลี้ยง ลำต้นของมันนะครับนี่ครับสังเกตเบิ่งว่าดินนี่ชื้นตลอดครับผมปล่อย นี่ครับดินก็เริ่มเขียวได้พี่น้องนะครับน้ำปุ๋ยมา น้ำปุ๋ยไหลมาเริ่มเขียวนะครับ ใส่ปุ๋ยหนาแล้งนี่ก็ดีอย่างหนึ่งคันเฮามีน้ำหดนี่ มันบ่ไหลไปทางอื่นหรอกครับมันสิอยู่แถวๆเลาะเงามันนี่แหละ เนื่องจากว่าน้ำมันบ่พอบ่หลายพอสิไหลไปทางอื่นน่ะนะ นี่ครับเบิ่งเงาบัดนี้ เงาใหญ่ ใหญ่แล้วพี่น้องครับเงา เทียบกับมือผมเนาะ นี่ครับนี่มือผม นี่ครับเงาเริ่มใหญ่แล้ว ใหญ่แห้งแล้วยังกำบิ แต่ว่าถ้าลายสีใหญ่บ่ก็ยังบ่ฮู้นี่ครับที่ผมแทงออก นะครับเป็นช่อดอกตัวเมีย นะครับ อันนี้ก็ออกมากันนะที่เป็นช่อดอกตัวเมียอีกสั้นหนึ่ง นะครับสองสั้นสามสั้นมันค่อยสิเปลี่ยนไปเป็นช่อดอกตัวผู้เนาะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเงา ต้นนี้เป็นต้นแรกที่ถือ ด้วงเจาะได้นี่ครับนี่แหละครับต้นแรกที่ถือด้วงเจาะ ด้วงแรดเจาะ นะครับ นี่ครับเจาะกินยอดมัน เป็นน้ำด้วงแรดเจาะนี่บ่มันคือจังออกเป็นช่อดอกตัวผู้หลายแท้แต่ว่าถามว่าออกช่อดอกตัวเมียบ่ออกแล้วครับนี่พี่น้องนี่ครับที่ผมแท่งทิมนี่ครับ นี่ครับ นั่นซุมที่เป็นน้อยๆที่ออกเป็นหมากก็มีนี่ครับ แต่ว่า พอสั้นต่อไปมันเริ่มเป็นตัวผู้อีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันก็พักตัวผู้พักแล้วก็สิออกเป็นช่อดอกตัวเมียคือเก่าครับพี่น้องสลับกันไป นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ด้วงแรดเจาะต้นแรกเลย นะครับ ปรากฏว่าใหญ่กว่าบางต้นอีกครับ ใหญ่กว่าบางต้นที่ด้วงบ่ได้เจาะอีก นะครับ ดังนั้นก็หายห่วงครับว่า คันด้วงแรดเจาะแล้วมันสิออกบ่เนาะนะครับ ยอดมันมุนเบิดแล้วยอดมันบ่มีแล้วนะครับ มันมีคือเก่าครับยอดมันอยู่ทางใต้พุ่นครับพี่น้อง นะครับ มันก็สิสปีดของมันขึ้นมาคือเก่าทันหมู่เผลอๆใหญ่กว่าหมู่ก็มี นะครับ ส่วนมากก็สิซ้ำๆหมู่ล่ะครับ นี่ต้นนี้เป็นต้นที่บ่ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่ามันออกหมากก่อนหมู่เลยออกทลายก่อนหมู่เลยต้นนี้ นะครับ มันสิเป็นใบสีจืดๆจางๆครับ ผมเริ่มแท่งหมากออกก่อนหมู่เลยเริ่มแท่ง ช่อดอกตัวเมียถิ่มก่อนหมู่นะครับแต่กี้มันบ่เขียวจังซี่ครับ มันสิเป็นจืดๆเป็นจืดๆจางๆขาวๆ นะครับใส่ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยหลายกว่าหมู่นะครับต้นนี้แต่ว่าก็ยังบ่เพียงพอ นะครับ สังเกตเบิ่งว่า นี่ครับยังขาดเป็น โพแทสเซียมอยู่ ยังเป็นจุด ขาดโพแทสเซียมนะครับ ดังนั้นผมจะต้องหาสูตร ที่แม่ปุ๋ยตัวหลังนะครับ ของโพแทสเซียม มาใส่ใหม่มาใส่เพิ่มอีก ที่มันขาดก็เพราะว่ามันออกหมากดีครับ ออกหมากดีดีพี่น้องนี่ครับ นี่ผมแท่งทิมนี่ ว่าง เมื่อวานเมื่อก่อนนะผมก็มาแท่งทิมอีกครับนี่ครับ นี่เป็นหมากคือเก่านะครับ ต้นนี้นี่ยังบ่ออกเป็นช่อดอกตัวผู้อยู่ เป็นช่อดอกตัวเมียมาตลอดเลย ผมก็เงืดอยู่นะครับ มันเฮ็ดให้มัน โพแทสเซียมมันเลยบ่พอคือใดบ่ผมว่า นะครับ นี่มันออกลูกดีโพด ผมก็พยายามแท่งออกเรื่อยครับสำหรับต้นนี้ แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เอาให้ปุ๋ยไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว เสริมด้วย40-00กับใบก็เขียวขึ้นมาทันทีเลย นี่ครับ นั่นก็การสังเคราะห์แสงสร้างอาหารก็น่าสิดีขึ้นนะครับ สังเกตเบื้องต้นต้นมันก็ใหญ่ขึ้น สูงขึ้นนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นปาล์มย่างกะบิ อายุประมาณ2 ปีครับนะ2 ปี2 ปี กว่าๆนะครับเกือบเดือนนึงนี่แหละคิดว่า มันปลูกบ่พร้อมกันครับมันห่างกันอยู่เดือนนึง นี่ครับ เบิ่งดินพี่น้องบ้านนี้ ซุ่มอยู่ตลอดครับดินนี่ครับเขียวเขียวปุ๋ยนะครับนี่ ปุ๋ยละลายมันก็สีเขียวแบบนี้ครับ พอเฮาตัดหญ้าไปแล้วเป็นหญ้าคาส่วนมากครับโซนทั้งนี้ ของยังกัมบีหญ้าคา ก็มีข้อดีข้อเสียครับหญ้าคาก็เลย ข้อเสียมันคือมันตายบ่เป็นนะพี่น้องนะครับ มันขึ้นมาเรื่อยข้อดีก็คือ มันได้ปุ๋ยอินทรีย์หลายอินทรีย์วัตถุหลายเพราะว่าใบมันหลายใบมันแน่น แต่พอตัดไปมันก็เปื่อยเน่าไปพี่น้องนะครับมันก็มาดูดกินคือเก่านี่ครับเปื่อยเน่าไป เราก็หว่านเสริมเคมีเนี่ยนะครับ ให้น้ำตลอดต่อเนื่อง ให้มัน ให้จุลินทรีย์ให้ย่อยสลายง่าย นะครับมันก็เป็นข้อดีผลดีของมันอยู่ นะครับ นี่โซนยังกัมบิ สูงซ้ำนี่แหละพี่น้องครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับความเขียวก็กำลังมานะครับก็ต้องใจเย็นๆพี่น้องนะครับให้ปุ๋ยให้น้ำไป3 เดือน 4 เดือนเทื่อนึงก็ว่ากันไป ตามสภาพ ของต้นนะครับแต่ละต้นบางต้นมันก็ขาดธาตุอาหารบ่คือกันนะครับ เราก็ต้องมันเข้ามาสวนดูๆแล้วพี่น้องนะครับโอ้เลี้ยวไปพี่น้อง นะครับจะเห็นความเจริญเติบโตนะครับ ผมปลูกสวนผมนี่ปลูก10 คูณ 10เด้อพี่น้องเด้อ10 คูณ 10ครับ นะเพราะว่าเคยปลูก9 คูณ 9มาแล้วครับติดกันแอด8ครับ นี่ครับซุ่มปลูก9 คูณ 9นี่ครับ ซุ่มใหญ่ๆนี่ รับแสงกับบ่เต็มที่ครับพี่น้องนะ9 คูณ 9มันติดกันพี่น้องนั่นครับ ผมก็เลยขยับเอาไปเป็น10 คูณ 10เลยให้มันได้รับแสงเพราะมันโตมันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ มีอีกโซนหนึ่งได้โซนทั้งพูนครับพี่น้องโซนทั้งพูนเป็นดินเบิกไม้ได้ครับนี่ นะครับดินนี่เป็นดิน ปลูกยางเก่าครับบ่มีการไถเลยปลูกยางเก่า ตัดต้นออกเราปลูกเลยครับนี่ โซน ทั้งนี้แต่ว่าโซนทั้งพุ่นนี่เป็นป่าเบิกไม้นะครับ ก็งามครับป่าเบิกไม้ก็แห้งงามคือกัน งามนะครับต้นใหญ่ซ้ำกันแล้วพี่น้อง ขนาดปลูกที่หลังมูนะครับ เนื่องจากมันเป็นดินเบิกไม้เนี่ยนะครับอินทรีย์วัตถุใบตองใบไม้ล้นไปทับถมกันไปหลายปีมันก็ เปื่อยเป็นปุ๋ยนะครับ เฮ็ดให้มันดินอุดมสมบูรณ์กว่า ดังนั้นเวลาเราปลูกแล้วคันได้น้ำเต็มที่เนี่ย มันก็สิงามนะครับ สิงาม เนี่ย ตอนปลูกใหม่ๆนี่งัวเข้ามาคอกหนึ่ง เหียนเบิดพี่น้องเบิดเลยส่วนทั้งนี้ มันงัวนำเอาเหียนเบิดตอนช่วง ปีแรกๆพี่น้อง พอมาปี2แล้วบัดนี้ก็ไข่แน่ครับ มันยืนบ่ถึงแล้วปากมันยืนบ่ถึง ก็รอดปากงัวมาได้ ด้วงเจาะนี่ก็เคิ่งสวนคือกันครับนี่ โซนทั้งนี้นี่ ด้วงแรดเจาะนี่มุ่นเบิดครับ แปะสู่ต้นเจาะกะเกินครึ่ง แต่ว่าก็รอดมาเบิดคือเก่าครับ บัดสุดท้ายนี่ครับ พอเบิดฤดูกาล แล้วก็ผมก็ใส่กับดัก กับดักด้วงแรดตลอดมานะครับ ได้มื้อละสี่โตห้าโตก็มี หาลางเทื่อ จนได้เอาไปตำแล้วพี่น้อง หลายรอบเติบครับ ตำนะครับ ตำใส่มะม่วง แซ่บส่ำแมงคามล่ะพี่น้องนะครับ นี่ครับ เอาครับพี่น้อง ก็ได้พาพี่พาน้องมาชมนะครับ ความคืบหน้า ความก้าวหน้า การเจริญเติบโตของปาล์มนะครับ ที่ผมปลูกนะ ปลูกก็ปลูกใส่เดือนเมษาคักๆเลยครับพี่น้อง ใส่หน้าร้อนคักๆเลย ผมปลูก ผมบ่ได้ปลูกหน้าฝนเด้นี่นะครับ มันเลยทน มันเลยสิทนแล้งบ่ยังวะนะครับ แต่ว่าน้ำอย่าให้ขาดพี่น้องครับ ระบบน้ำนี่ผมก็สิมีสายเมนของระบบน้ำผมนะครับ นี่ครับ พู้นไปหาแท็งก์น้ำพู้นครับ แต่ว่าบ่ได้ใช้ดอกแท็งก์น้ำซุมื้อนี่มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ผมก็สูบจากน้ำบาดาลขึ้นมาเลย น้ำบาดาลผมเจาะ 4 นิ้วเด้พี่น้องนะ เจาะ 4 นิ้วหนึ่งครับ บ่ได้เจาะฮอด 5 นิ้วนะครับ แต่ 4 นิ้วเนี่ยก็สายยางก็สิหลุดแล้วครับ เดี๋ยวมันแห้งนะครับ นี่ครับ ต้นสวยงามดีครับ เอ้า จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆเด้อ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ นะ ผู้ที่ปลูกปาล์มใหม่นะครับ มีประสบการณ์จั่งใดนะครับ มีปัญหาจั่งใด เฮาก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวนุกโคกไฮ่นา ขอขอบคุณหลายๆ ขอสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ให้มีความสุขกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวย 18 ล้านเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ